นะครับวันนี้เราก็ อยู่ในสวนจิ๊บ จ๊าบสวนทุเรียนพริกไทยโอโซนนะครับแห่งขุนเขาตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเรานะครับผมตอนนี้ เราจะย่องไปดูนะครับว่าท่านลูกค้าเราทำอะไรเสียงเฮฮาปาร์ตี้อะไรกันอยู่นะครับย่องมานะครับ
คือฮาค่ะทุเรียนกรอบนอกนุ่มใน
ใช่
เยี่ยมเลยค่ะ
สุดยอด
เดี๋ยวได้ย่องมาดูย่องมาดู
ย่องมาดูค่ะ
เขาทำอะไรกัน
เฮ้ยลูกแกนี่
บอกว่า
มาคุ้มมาก
และคุณพี่อะไรครับมาผมเห็นได้แต่ทานน้ำมันยังไม่ได้ทานเนื้อเลย
เยอะแล้วครับเปื้อนครบทุกนิ้วเลยครับ
ครับโอ้ โอเค
เดี๋ยวให้เขาปาดตรงนี้ให้
อันนี้กรอบเนี่ยเห็นไหมตอนนี้กรอบเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะครับที่มันกรอบนอกนุ่มในครับ ฟินมากเพราะอันนี้ขโมยของลูกซีลูกค้ามาให้เลยครับอันนี้
พี่ที่น้ำลายไหลแล้วลูก
อร่อยค่ะอร่อยค่ะอร่อย
นี่อันนี้หวานมันเหนียวแต่เหนียวไปทางอื่นเนาะ ใช่เหนียวหนึบ อ่ะอร่อยอันนี้ถ้าอร่อยใช่ไหมนะโอ้โหสุดยอด
อร่อยค่ะอร่อย
อ่ะ นี่ต้อง คนสวยๆอาหารมาทานหน่อยทานโอ้โชว์หน่อย
แป๊บนึงนะคะ
อย่าสั่นโอ้อย่าสั่น
เกือบ
อ่ะ อ่ะเต็มที่โอ้สุดยอดโอเค
เอาอันนั้นให้ลุงโอโตะ กินด้วยกัน
วัน
เดี๋ยวรอนี้ก็ได้
เหรอเนี่ยเขาบอกกรอบอ่ะหลังจากที่พี่ทานน้ำเขาเรียกน้ำหวานมันมาเยอะแล้วอ่ะทีนี้เราจะได้มาทานจริงๆกันละ
อ่ะเปลือก
อ่ะเปลือกอันนี้คุณพี่คนนี้รอถือเปลือกรอก่อนนะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณพี่เขาจะทานโชว์แล้วอ่ะทีนี้อ่ะ
เมื่อกี้ชิมน้ำที่หัวไอ้อะไรนะเขาเรียกที่ก้านหัวคั่วมาแล้ว
ที่ทุเรียนที่85จะมีน้ำหวานครับตอนนี้ได้กินของจริงแล้ว
ทีนี้ได้กินเนื้อมันแล้ว กรอบ
โอเคครับแต่คุณพี่เขาถือเปลือกรออันนี้ไม่เป็นไรเนาะยังรอยังมีความหวังอยู่ครับไม่เป็นไรเนาะ
อีกสองคู่
ยังรอยังมีความหวังอ่ะ
เอาตัวค่ะคือใช่ไหม
จะถ่ายเอาพี่โอนี้เป็นนี่
เอาเมื่อกี้ก็มีได้แล้วนะ
เดี๋ยวถ่าย slow ให้เดี๋ยวถ่าย slow ให้เดี๋ยวถ่าย slow ให้
สวยงามมากอ่ะคุณพี่อาทีนี้เอาเลยจัดหนักเลยครับจัดหนักเลย
จัดหนัก
หันมาทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวทางมีต้นทุเรียนอ่ะ โอเคครับ
เอาตูมา ตูมาด้วยกัน
แค่ดูลีลาท่าทางเราก็ ความอร่อยนี่ยังไม่ต้องบอกเลยอยู่เฉยๆอยู่
จกกันไป
จกกันไปเลย
ตอนนี้5 นิ้วแล้วครับไม่รอใครแล้วรอไม่ไหว
แล้ว
โชว์หน่อยโชว์หน่อย ไหนของพี่หมู
สีสันสวยงาม
อ้ามชี
ลุย
สุดยอดสุดยอด
ที่นี่ที่ไหนครับที่นี่ที่ไหน
สวนทุเรียนจิ๊บ จ๊าบค่ะ
อำเภออะไรครับ
นี่แหละ
อำเภอ
เทพสถิตเทพสถิตเทพสถิต
จังหวัดอะไรครับ
ชัยภูมิ
ค่ะ
อันนี้ทุเรียนปลอดสาร
ทุเรียนปลอดสารทุเรียน
ทานแล้วสบายครับทานกับเบียร์ก็ได้ครับไม่ต้องกลัว
กินแล้วถึงเพ้อเลยอะค่ะ ลืมที่อยู่เลยอะ
หลับละเมอกันเลยทีเดียว
เขาเรียกว่าอะไรภูเดียวละเมอ
เอาคุณพี่เมื่อไหร่จะได้ทานเขาเนี่ยโอ้โหคุณพี่ได้สวยที่สุดเลยเอาทีนี้โอ้โหคนจะแอบอิจฉากันเลย
ว่านั่นของพี่อะสวย
ลองร่วงลอง
ไม่ร่วงไม่ร่วงอะ
หนมมาหนมมา
รอพี่คนสุดท้ายเขาแล้วยังเหลืออยู่ไม่เป็นไรยังไม่สุดท้ายยังมีอีก
ขอบคุณครับ
โอเคถือหันเนื้อโชว์มานี้หน่อยครับโอ้โหสวยมาก
นะครับ ผิวสวยมาก
อ่ะโอเคกรอบนอกนุ่มในทานเลยครับทีนี้ จะได้บรรยาย โอ้โห
อร่อยมากครับ หอม
โอ้โหครับ
อร่อยอร่อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเคครับ
เราผู้ใหญ่
อ๋อยังเหลืออีกยังเหลืออีกหนึ่งภู
ถูกต้องเลยเนี่ยถูกต้องเลย
ถูกต้อง
เดี๋ยวต้องถือวน
ไปตกยู
เออเบา
หันดูเมียก่อน
อันนี้เอา
เลนตัดกำลังไปเยอะเลย
หันมาทางนี้แล้ว เจอ
น้อง มันควรจะ
อร่อยค่ะ
โอเคครับโอเคครับ
เลยมั่ว
กำลังรอก็กำลังรอลุ้นอันสุดท้ายกัน
เต็มเลยครับ
พร้อมยัง